มีที่ไหนอะเนาะ มีอาหาร
วันนี้ทางรายการบ่านวยกั๊กนำสายตาของทุกท่านมาดูชนบท บ้านนา ความงดงามอยู่ตรงนี้ครับ ความงดงามอยู่ตรงนี้ กลิ่นโคลนสาบควายเริ่มแล้ว อีกไม่นาน ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้ว ความงดงาม สักครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านมิควรพลาดมาเป็นสักขีพยานของดวงอาทิตย์ตกดิน ณ จุด ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา บรรยากาศยามเย็น นำสายตามีค่าของท่านมาดูควายลงปลักนะครับ เป็นความสุขซึ่งเรามองแล้วหาไม่ได้ยามปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากควายหายาก จุดนี้พอดูได้ เด็กๆ คงจะเห็น <coughs> อีกไม่นานน้ำจะแห้งนะครับ ไม่ถึงเดือนน้ำจะแห้ง ก็มีปัญหา ตอนนี้ควายยิ้มนะครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยควาย <coughs> กลิ่นโคลนสาบควายเข้ากายหนุ่มสาว แห่งชาวบ้านนา มีเลิศลอยฟ้าเหมือนชาวสวรรค์ หอมกลิ่นน้ำปรุงฟุ้งอยู่ทุกวัน กลิ่นกาแจจัน หอมเอ่ยนานมันต่างชาวนา
อยู่ในน้ำอย่าเกี่ยวอะไร
อย่าดูหมิ่น ชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคียวชันเข่า เลี้ยงควายเฒ่าผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคา ต่างกันแต่ชีวิตบ้านนา หวัดดีครับ หวัดดี ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มสวยๆ <laughs> นะครับ ยิ้มแบบควาย <coughs> นะครับ ก็เป็นความภูมิใจของคนบ้านนาเนาะ นะครับ
สิ่งที่มันแปลก มันจะอยู่ได้ยังไงนะ
มาผ่อมากอยกั๋นเน่อ ตะวันจะตกดินแล้วนะครับ มันเป๋นความสุขของคนบ้านนา ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเน่อ ตี้กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ หื้อแก่ทางรายก๋าน จ้วยติดต๋ามจิมเน่อครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณ